Afternoon วันนี้ มาเลยเพื่อน มาเลยค่ะ วันนี้ตามคำเรียกร้องข้าวผัด ซุปเปอร์ข้าวผัด ข้าวผัด ท่านเทพนะคะ มาเลยวิกำลังตอนนี้กำลังเตรียมงานหนึ่ง มีผักมีไข่ รวดเร็วทันใจง่ายๆ ข้าวผัด by Vivi นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำข้าวผัด นี่จะทำง่ายๆ หุงข้าว ข้าวผัดรีชจะมีก่อนก็ต้องนำดูสิคะ ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดก่อนก็ต้องผัดหอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ เนื้อ หมูหั่นเป็นลูกเต๋าคำๆนะคะ เดี๋ยวข้าวยังไม่ลงนะคะ ข้าวหุงเล็กๆง่ายๆ แล้วก็เอามาลงใส่เลย นะคะ คอมเพล็กซ์นะคะ บายวีจานด่วน แล้วก็กุ้งนี้เพราะว่ากุ้งนี้ สะอาดลวกมาแล้วกุ้งนี้จะใส่สุดท้ายนะคะ ข้าวผัดรวมมิตรขั้นเทพ ตอนนี้จะตอกไข่แล้วก็จะมาใส่ผัก ใส่ผักใส่แครอทใส่พริกตอนนี้ ใส่เห็ดใส่ สารพัดผักค่ะ ข้าวผัดรีช เพราะว่าถ้าเราไปสั่งที่ร้านเขาไม่ใส่เนื้อ เขาไม่ใส่ไข่ เขาไม่ใส่ ให้เราเยอะนะคะ เราทำทานที่บ้านนะคะ ไปดูเลยค่ะ บายช่อง Vivi ไทยสวิส โปรฟีคกขึ้นคกขึ้นคกขึ้นไปเลยค่ะ ตอนนี้ พอเสร็จปั๊บก็จะ พอเราผัดหอม ผัดหมูให้เหลืองเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะมาเติมไปเลยเพื่อน เติมผักเติม ผักลงไป สารพัดผักนะคะ เติมแครอทเติม ใส่ลงไปให้มัน ได้ทานผักเยอะๆ ดูสิคะผักแครอท พริกหยวก เปปเปอโรนีใส่เห็ด ข้าวผัด ข้าวผัดร่ำรวยร่ำรวย ข้าวผัด แล้วก็ แต่ผักไอ้บรอกโคลีนี้จะใส่ทีหลัง เพราะว่าบรอกโคลีเขาจะเละนะคะ ตอน วางลงเขาจะใส่บรอกโคลีนะคะ บรอกโคลีเสร็จตอนแรกเราก็จะไปเลยไปใส่ไข่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ผัดหอมหัวแดง ผัดเห็ด ผัด ผัดเนื้อหมูให้หอมก่อน เอาไปไว้ด้านโน้นเลยค่ะ ไข่นี่เราจะต้องทำให้แห้งอยากให้ข้าวผัดไม่เละ ไข่ลงไปเลยค่ะ 2 ฟองเวลี่ ฟรีส คุณสามีบอกว่าอุ้ยสุดยอดนะคะ เราก็จะมาคนไข่ฝั่งนี้ให้ คนไข่ก่อนค่ะ อย่าเพิ่งเอาข้าวลงนะคะ คนไข่ก่อนนะคะเพื่อนๆ คนไข่เสร็จปั๊บ คนไข่เสร็จปั๊บ เราก็จะไปเลย ทีนี้ไป รอแป๊บนึงก่อนแล้วคนไข่เสร็จปั๊บแล้วข้าวยังไม่ลงนะคะ คนไข่เสร็จปั๊บก่อนนะคะ แต่กุ้งนี้ใส่ทีหลังนะคะ พอไข่ มันถึงให้กลิ่นหอมนะคะ เติมลงไปเลยค่ะ พริกไทยดำบดลงไปเลยค่ะ พริกไทยดำนะคะ หอมมากพริกไทยดำ พริกไทยดำแล้วเราก็จะมาเติมด้วย พระเอกเราใส่ สูตร Vivi นิดหน่อย ใส่ซอสหอยลงไปนิดนึง เพราะว่าซอสหอยทำให้เนื้อ มันหอมนะคะ ดำนิดนึงตอนข้าวแล้วก็ ซีอิ๊ว เห็ดหอมซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ซีอิ๊วขาวลงไปเลย พอไข่ปั๊บ ไข่เริ่มสุกแล้วก็ค่อยคนเข้ากันเลยทีนี้ ตรงกลางนะคะ วงนี้ เดี๋ยวค่อยคนเข้ากัน ตรงกลางนี้เราก็มาใส่ไปเลยค่ะ ข้าวนะคะ ข้าวสักหนึ่ง สองคนก็3 ทัพพีคิดว่า คงจะพอประมาณนะลูกก็บอก3 ทัพพีแล้วก็เลิศแล้วค่ะนะคะ เราใส่ข้าวลงไปแป๊บ แต่พวกผักนี้เราจะ พระเอกจะมีผักนี้จะใส่ทีหลังนะคะ กุ้งเราก็จะมากุ้งใส่ทีหลังนะคะ เป็นขั้นตอนนะคะ สำหรับ ช่องของ Vivi นะคะ เคล็ดลับนะคะของ Vivi นะคะ เติมลงไปเลยค่ะ กดแป๊บหนึ่ง โชดิกงพริกไทยแล้วค่ะ มะเขือเทศจากสวนเอาไปล้างก่อน มะเขือเทศก็เตรียมไว้สัก2 ลูกก็พอ มะเขือเทศจากสวนดูสิคะมะเขือเทศจากสวน แล้วเราก็จะมีผัก สวยๆเติมสีเขียวสีแครอทก็เป็นสีเหลืองลงไปนะคะเราก็จะเติมผัก ให้หน้าตาน่ารับประทานเติมผักลงไป แค่นี้ก็ เลิศเรอ perfect แล้วนะคะ นี่ข้าวผัดข้าวเข้า ให้กันเล็กนิดนึง very very rich very ผัดข้าว อันนี้นึงแต่พี่ก็อยากใส่ สีสันด้วย ไวน์ขาวกับเงิน สีสันให้นิดนึงนิดเดียวค่ะ ซีอิ๊วดำ1 ช้อนชา ค่ะ1 ช้อนชาแล้วก็ คนเข้ากันนะคะ จะหอมมากนะคะจะหอมมากนะคะ จะหอมมากมายแล้วก็ คนเข้ากันไปเรื่อยๆค่ะดูซิหน้าตาน่ารับประทานไหมนะพ่อแม่พี่น้องแมวเอ้ย รอก่อนนะคะ ดูสิไข่ก็ ไม่เละดูสิคะทำเป็นขั้นตอนข้าวผัดขั้นเทพจะไม่เละ มีข้าวผัดรีบมีเนื้อหมูมีผัก พระเอกเอาสุดท้ายแล้วก็ นะคะ คุณสามีเขาไม่ชอบ เดี๋ยวค่ะเนี่ยถ้ามันแห้ง ถ้าแห้งนิดนึง แกไม่ชอบถ้าแห้งๆนิดนึงเติมนะคะ1 ช้อนโต๊ะ1 ช้อนชาค่ะไวน์ขาว อัปรอเชนนี้สูตรลับแต่ไม่ลับแต่ฝรั่งเขาจะอัปรอเชนด้วยไวน์ขาว นะคะไวน์ขาว โคเคินทำให้รสชาติ นุ่มนวล ยั่วยวนหัวใจนะคะพระเอกของเราค่ะ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายเราจึงวางคุณกุ้งลงไปกุ้งสดๆ กุ้งสดนี้เขาไม่ต้องลงนานแล้วก็จะปิดฝาแล้วก็ นะคะ ถ้ากุ้งสดนี้เขาไม่นานเพราะว่ามันสุกมาแล้วถ้านานเราจะแข็งนะคะ ข้าวผัด Very Rich by Vivi ไทยสวิส หน้าตาโอ้ยหอมมาก หอมกุ้งกรุ่งมากหอมกลิ่น ข้าวผัดลิชรวดเร็วทันใจ Vivi Kochen Profi Koch สะใจไหมคะ มีหอมมากหอมแล้วก็มีผัก นะคะ ก่อนผัดหอมผัดหอมใส่เนื้อหมู ทั้งได้วิตามินได้โปรตีนล้วนๆนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อน สนใจ คลิกเข้าไปดูค่ะสูตรลับคือเติม ไวน์ขาวสำหรับ Kochen ลงไปมันจะให้เนื้อนุ่ม นวลหอมบ๊ายบายค่ะเพื่อน ข้าวผัด ซุปเปอร์ข้าวผัด very rich บ๊ายบาย.